กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกราบผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะพูดถึงเรื่องราวของไอ้น้อยครับเพื่อนขณะนี้ไอ้น้อยได้เสียคนไปแล้วครับเพื่อนนี่ไม่ใช่เพลงดังในอดีตนะครับแต่นี่คือเรื่องจริงครับเพื่อนเนื่องจากว่าไอ้น้อยนะครับได้ไปหลงไหลใคร่ดีกับรสชาติของยาบ้าครับเพื่อนเสพบ่อยๆเสพเรื่อยๆสุดท้ายคุมสติไม่ได้เกิดอาการคลุ้มคลั่งครับเพื่อนแล้วก็ไปก่อเหตุนะครับทำร้ายเพื่อนบ้านที่เป็นญาติพี่น้องกันการก่อเหตุครั้งนี้นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายแล้วก็เสียชีวิต1รายครับเพื่อนต้นสายปลายเหตุของเรื่องนี้มาจากอะไรเหตุผลกลใดไอ้น้อยถึงได้คลุ้มคลั่งเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวของไอ้น้อยเสียคนกันเลยครับผมจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะต้องเท้าความกันนิดหนึ่งครับเพื่อนเท้าความกันอีกแล้วครับเพื่อนสำหรับไอ้น้อยนะครับชื่อจริงๆของเขาก็คือนายไพรัตน์เผ่าตะใจอายุ 40 ปีครับเพื่อนเขาเป็นชาวบ้านหมู่บ้านปินเหนือครับเพื่อนตำบลบ้านปินอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาครับเพื่อนตรงนี้เองนะเขาไม่ได้พักอาศัยอยู่เพียงลำพังครับเพื่อนเขาอยู่กับลูกกับเมียเขามีเมีย1คนแล้วก็มีลูก2คนครับเพื่อนก่อนหน้านั้นนะครับชีวิตของเขาเหมือนชาวบ้านปกติทั่วๆไปเลยครับเพื่อนแต่ระยะหลังมานะครับเขาได้ไปหลงไหลใคร่ดีได้ไปลองใช้ยาเสพติดประเภทหนึ่งนั่นก็คือยาบ้าครับเพื่อนเขาเองนะครับได้เริ่มเสพยาบ้ามาได้ประมาณ 3-4 ปีครับเพื่อนช่วงที่ยาบ้าถูกนะครับเม็ดละ 30 บาทเม็ดละ 40 บาท 3 เม็ดร้อย 4 เม็ดร้อยเขาสามารถหาซื้อได้ตามหมู่บ้านทั่วๆไปตามชนบทเขาเองนะครับก็เลยได้เสพติดมันมาโดยตลอดครับเพื่อนยิ่งใช้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีดยิ่งดันยิ่งทำงานได้เยอะนี่คือความคิดของไอ้น้อยครับเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุดยาบ้ามันได้กัดกินสมองเขาครับเพื่อนเขาเองนะเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ร้อนอยู่แล้วก่อนที่จะใช้ยาและเป็นคนที่ค่อนข้างหวาดระแวงในระดับหนึ่งสุดท้ายท้ายสุดพอยาบ้ามันกัดกินสมองเขาเขาก็เลยไม่เหลือความเป็นคนครับเพื่อนเมื่อไหร่ที่เขาเสพยาหนักๆเล่นยาหนักๆฤทธิ์ของยาบ้าจะทำให้เขาหลุดไปเป็นสัตว์ร้ายครับเพื่อนเขาเองนะมักจะทุบทำร้ายข้าวของภายในบ้านแม้แต่ภรรยาเขาเองนะที่เป็นคู่ชีวิตอยู่ด้วยกันมาหลายปีดีดักไอ้น้อยเองก็เตะเล่นเป็นลูกขนุนครับเพื่อนเมื่อไหร่พูดไม่เข้าหูเขาก็มักจะใส่หมัดตรงที่เบ้าตามักจะใส่ฝ่ามือที่กกหู นี่คือสิ่งที่ไอ้น้อยทำมาโดยตลอดชาวบ้านร้านตลาดเขาก็รับรู้ตรงจุดนี้ครับเพื่อนตัวของไอ้น้อยเองนะเคยเข้าไปบำบัดเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดหลายครั้งหลายคราครับเพื่อนถูกจับก็หลายหนครับเพื่อนเรียกว่าเป็นเด็กรอบเลยก็ว่าได้แต่สุดท้ายท้ายสุดการไปบำบัดหรือว่าการเข้าไปอยู่ในเรือนจำก็ไม่ทำให้ไอ้น้อยดีขึ้นครับเพื่อนเมื่อไอ้น้อยเสพติดการเสพยาเมื่อไอ้น้อยบอกว่ายาบ้าอยู่ในสายเลือดเมื่อไหร่ที่เขามีโอกาสเขาก็จะเสพมันเมื่อไหร่ที่เขาพ้นออกจากการบำบัดพ้นออกจากเรือนจำเขาก็หวนกลับไปในเส้นทางเดิมๆครับเพื่อนนี่คือเส้นทางชีวิตของไอ้น้อยที่วนเวียนอยู่ในเส้นทางยาเสพติดตลอดระยะเวลา 3-4 ปีที่ผ่านมาครับเพื่อนจนในที่สุดนะเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับเพื่อนช่วงเช้าๆของวันที่ 31 พฤษภาคมปีพ.ศ. 2566 ปรากฏว่าไอ้น้อยเกิดคลุ้มคลั่งตั้งแต่เช้าตู่เลยครับเพื่อนฉากแรกที่ไอ้น้อยเปิดมานั่นก็คือเช้ามืดนะครับเขาได้ถือขวานถือจอบถือเสียมไปทุบทำร้ายรถในบ้านตัวเองครับเพื่อนเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับไอ้น้อยได้ทุบทำร้ายจนไม่เหลือชิ้นดีครับเพื่อนตรงนี้เองก็ไม่รู้สาเหตุว่าไอ้น้อยโกรธแค้นอะไรมาหรือว่ามีอะไรไปกระทบกระเทือนจิตใจแต่ไอ้น้อยมันหลุดไปแล้วณวินาทีนี้ครับเพื่อนอยู่ดีๆก็ถือขวานถือจอบไปทุบทำร้ายรถที่เป็นของตัวเองสุดท้ายท้ายสุดพอรถพังเสร็จแล้วนะครับไอ้น้อยก็ยังไม่หยุดครับเพื่อนตรงนั้นเองมันยังไม่สาแก่ใจครับเพื่อนไอ้น้อยได้ถือไม้ถือเสียมออกมาบริเวณหน้าบ้านใครก็แล้วแต่นะครับที่เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านปิ้นเหนือนะครับได้เดินออกมาจากบ้านหรือว่าขี่รถผ่านไอ้น้อยก็ได้ไล่ทำร้ายเขาครับเพื่อนวิ่งไปทำร้ายยังกับมีเรื่องโกรธแค้นกันมานานใครขี่รถผ่านโดนไอ้น้อยเอาไม้ไล่ตีใครขี่รถผ่านโดนไอ้น้อยเอาไม้ไล่ทุบนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นช่วงเช้าตรู่ครับเพื่อนตรงนี้เองนะชาวบ้านเขาเห็นพฤติกรรมมาหลายครั้งหลายคราเขาก็มองแค่ผ่านๆเขาก็คิดว่าคงไม่มีเรื่องบานปลายแต่สุดท้ายท้ายสุดมันไม่ใช่แบบนั้นครับเพื่อนหลังจากไอ้น้อยไล่ทำร้ายคนในหมู่บ้านได้สักพักหนึ่งช่วงเวลาประมาณ8 โมงเช้าครับเพื่อนเขาก็เข้ามาที่บ้านของตัวเองแล้วก็มาหยิบมีดปลายแหลมออกไปครับเพื่อนตรงนั้นเองไม่มีใครกล้าห้ามแม้แต่ภรรยาเขาก็ยังหนีเตลิดเปิดเปิงออกจากบ้านครับเพื่อนหลังจากนั้นครับไอ้น้อยไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเพื่อนดิ่งไปยังบ้านญาติที่อยู่ใกล้กันครับเพื่อนอยู่ตรงเยื้องกันไม่ไกลกันมากครับเพื่อนมองเห็นหลังคาบ้านกันก็ว่าได้กันเพื่อนตรงนี้เองเป็นบ้านที่ไอ้น้อยเข้าไปเล่นเป็นประจำไปนั่งกินข้าวไปนั่งพูดคุยตอนที่เขามีสติดีๆพอเขาหลุดเขารั่วเขาก็ดิ่งไปบ้านนี้เช่นเดียวกันครับเพื่อนบ้านหลังนี้นะมีคนอาศัยอยู่2คนครับเพื่อนหนึ่งก็คือนายไพรวิทย์พิจิตรอายุ 48 ปี2ก็คือนายอัตพลพิจิตรอายุ 43 ปี 2 คนนี้เป็นพี่น้องกันครับเพื่อนนายไพรวิทย์เองนะครับนั่งกินข้าวอยู่บนบ้านเลยครับกำลังกินข้าวเช้าแบบอร่อยอร่อยเลยครับเพื่อนส่วนนายอัครพลเองนะครับก็นอนเล่นอยู่บริเวณเปใต้ถุนบ้านครับเพื่อนบ้านหลังนี้เป็นบ้าน2ชั้นยกสูงครับเพื่อนมีใต้ถุนนะครับตรงนี้เองนะครับไอ้น้อยก็ไม่ได้ทักทายใครเดินขึ้นไปบนบ้านนึกว่าจะไปขอข้าวนายไพรวิทย์กินเพราะว่าไอ้น้อยมาขอข้าวบ้านนี้กินเป็นประจำเวลาของลงเวลาของตายแต่สุดท้ายวันนี้มันเปลี่ยนไปไอ้น้อยไม่ได้มาขอข้าวกินแต่มาแจกมีดกันเพื่อนไอ้น้อยเดินขึ้นไปในขณะที่นายไพรวิทย์กำลังนั่งกินข้าวแล้วก็เรียกไอ้น้อยกินข้าวบอกว่าเฮ้ยน้อยมากินข้าวเช้าด้วยกันแต่ไอ้น้อยตามันขวางผิดปกติกันเพื่อนมันไม่รอช้ารีบดิ่งไปหาไพรวิทย์ที่นั่งกินข้าวอยู่แล้วมันก็ล็อกคอไพรวิทย์ใช้มีดจ้วงแทงไปที่บริเวณชายโครง2ครั้งกันเพื่อนตรงนั้นเองนะครับเข้าแบบมิดด้ามเข้าแบบจังๆเนื่องจากว่าไพรวิทย์เองยังไม่ทันระวังตัวสุดท้ายแล้วนะไพรวิทย์ก็ต้องดิ้นเอาชีวิตรอดเกิดการต่อสู้กับน้อยอยู่บนบ้านครับเพื่อนตรงนี้เองนะครับทำให้อัครพลที่นอนอยู่บริเวณใต้ถุนบ้านได้ยินเสียงครับเพื่อนเขาก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปดูเจอไอ้น้อยกับไพรวิทย์ที่เป็นพี่ชายเขากำลังต่อสู้กันเขาก็เลยเข้าไปช่วยกันเพื่อนแต่ว่าพลังหลอกพลังหลอนพลังคลุ้มคลั่งของยาบ้ามันกำลังทำงานกันเพื่อนทำให้ไอ้น้อยมีพละกำลังเหลือคณากันเพื่อนตรงนี้เองนะแม้ว่าสองพี่น้องนี้พยายามต่อสู้กับไอ้น้อยก็เอาไอ้น้อยไม่ลงกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะตัวของอัครพลเองก็ถูกจ้วงแทงเหมือนกันครับเพื่อนโดนไปหลายแผลครับเพื่อนตรงนั้นเองทำให้อัครพลเองก็ได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้นไอ้น้อยก็วิ่งหนีลงจากบ้านครับเพื่อนแล้วก็ขับรถกระบะที่อยู่ภายในบ้านของตัวเองหลบหนีไปครับเพื่อนหลังจากนั้นนะสองพี่น้องอัครพลกับไพรวิทย์ก็เรียกคนมาช่วยกันเพื่อนตรงนี้เองนะครับก็มีชาวบ้านร้านตลาดที่อยู่แถวนั้นเขารีบขึ้นไปดูเขารีบขึ้นไปช่วยกันเพื่อนพยายามประถมพยาบาลพยายามปั๊มหัวใจนะครับเนื่องจากว่าตัวของไพรวิทย์เองถูกแทงที่จุดสำคัญกันเพื่อนเลือดพุ่งออกเป็นสายแต่ว่ามันช่วยไม่ได้มันช่วยไม่ทันครับเพื่อนตัวของไพรวิทย์ถ้าจะพูดแบบตรงๆก็เสียชีวิตคาที่นั่นแหละครับเพื่อนๆส่วนตัวของอัครพลเองนะครับชาวบ้านนำส่งโรงพยาบาลดอกคำใต้ตอนนี้อาการปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆหลังจากนั้นนะชาวบ้านก็ได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ดอกคำใต้ให้เข้ามาในพื้นที่ที่เกิดเหตุให้เข้ามาตรวจสอบให้เข้ามาจับคนร้ายครับเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ดอกคำใต้ก็ไม่รอช้าเพื่อนรีบนำกำลังเข้ามาตรวจสอบยังพื้นที่ที่เกิดเหตุสุดท้ายท้ายสุดนะพอเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงในหมู่บ้านปรากฏว่าตัวของไอ้น้อยเองที่ขับรถหลบหนีออกจากหมู่บ้านได้ย้อนกลับมาในหมู่บ้านครับเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามสกัดพยายามจับกุมไอ้น้อยโดยใช้วิธีการยิงล้อรถครับเพื่อนสุดท้ายแล้วนะครับล้อรถของไอ้น้อยก็รั่วครับเพื่อนถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจยิง ตรงนี้เองนะครับไอ้น้อยก็ได้ลงจากรถนะครับแล้วก็วิ่งหนีไปหน้าตาเฉยเลยครับเพื่อนๆเนื่องจากว่าไอ้น้อยอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งครับเพื่อนๆเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ยังไม่กล้าประชิดตัวยังไม่กล้าเข้าจับกุมรอดูจังหวะจึงเป็นโอกาสให้ไอ้น้อยได้วิ่งหนีไปกันเพื่อนไอ้น้อยอาศัยความชำนาญในพื้นที่วิ่งซิกแซกเข้าไปในป่าหลังหมู่บ้านกันเพื่อนตรงนี้เองนะแม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามที่จะวิ่งตามแต่มันไม่ทันแรงม้าของไอ้น้อยครับเพื่อนไอ้น้อยมันสับตีนแตกแรงม้ามันดีครับเพื่อนมันเติมตลอดเพราะปอดมันวิเศษครับเพื่อนมันวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตวิ่งหนีแบบไม่เห็นฝุ่นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แต่เห็นหลังมันไวๆครับเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะปรากฏว่าไอ้น้อยมันไปโผล่บ้านญาติอีกหลังหนึ่งครับเพื่อนซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุซึ่งอยู่ห่างจากบ้านมันประมาณ400 เมตรครับเพื่อนเผอิญว่าบ้านหลังนี้นะเขามีมอเตอร์ไซค์อยู่1คันครับเพื่อนซึ่งเสียบกุญแจคาไว้แล้วเติมน้ำมันมาเต็มถังครับเพื่อนสุดท้ายแล้วนะครับไอ้น้อยก็เลยฉวยโอกาสเอามอเตอร์ไซค์คันนี้ขับหลบหนีไปอีกหนึ่งกระทอกครับเพื่อนไอ้น้อยเองนะครับใช้มอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นยานพาหนะนั่นก็คือเวฟสีแดงครับเพื่อนไอ้น้อยเองนะครับหนีไปบริเวณอ่างเก็บน้ำร่องสักครับเพื่อนเป็นป่าอยู่หลังหมู่บ้านเป็นป่ารกทึบและในขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่สามารถจับกุมไอ้น้อยได้ครับเพื่อนใครก็แล้วแต่นะที่อยู่ในพื้นที่อำเภอดอกคำใต้อยู่ในพื้นที่จังหวัดพะเยาหากพบตัวไอ้น้อยหรือบุคคลต้องสงสัยลักษณะคล้ายกับไอ้น้อยลักษณะตรงกับมอเตอร์ไซค์สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ดอกคำใต้หรือว่าสภ.เมืองพะเยาได้เลยครับเพื่อนขณะนี้เขากำลังออกติดตามไล่ล่าฆาตกรรายนี้กันอย่างขมักเขม้นครับเพื่อนเนื่องจากว่าบริเวณนั้นมันเป็นป่าครับเพื่อนไอ้น้อยมันชำนาญการเดินป่ามันก็เลยหลบหนีได้อยู่ในขณะนี้นี่ก็คือเรื่องราวของไอ้น้อยครับเพื่อนฆาตกรที่เกิดจากการคลุ้มคลั่งเกิดจากการบ้ายาครับเพื่อนนี่ก็คือพิษภัยของยาเสพติดประเภทนี้ที่มันส่งผลต่อสังคมอย่างชัดเจนครับเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันได้กันเพื่อนหากข้อมูลที่ผมนำมาเสนอนะผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม